ผมจะพูดถึงเรื่อง limit ก่อน นี่คือ หน้าตาทั่วไปของการเขียน limit สมมติที่ 3 ด้วยความที่สมการนี้เกิดจาก y เท่ากับ x กำลังสอง มันก็จะได้ ตรงนี้ก็คือ 9 นั่นเอง เพราะว่า f 3ก็จะเท่ากับ 3กำลังสองก็จะเท่ากับ 9 ก็คือ x เปลี่ยน x เป็น 3 นั่นเอง ทีนี้ limit ของ x เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ของสมการนี้ ก็เหมือนกัน เพียงแต่ความหมายต่างกันนิดนึง เพราะ fx เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการแสดงจุดจุดจุดหนึ่งว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เช่น ที่ x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 9 เลย แต่ limit เนี่ย มันยังไม่ใช่ 3 แต่ เมื่อมันเข้าใกล้ 3 มันจะมี ค่าสูงสุดหรือค่าเต็มที่ limit ของมันเนี่ยได้แค่ 9 นึกออกไหม คือ มันก็จะสูงสุดได้แค่ 9 คล้ายๆกัน มันก็มีแค่นี้แหละ เวลาเขาเอาไปทำโจทย์กันเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะเขาก็แค่แทนค่าเข้าไป สมมติ เวลาเขาทำโจทย์เนี่ย อันนี้ก็ง่ายแหละ ก็2กำลัง2ก็เท่ากับ4ง่ายเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีอะไร มันก็แค่แทนค่า แต่บางทีเนี่ย มันจะมีบางกรณีที่แทนค่าไม่ได้เลย เช่น สมมติเป็น นี้ เราจะไม่แทนค่าลงไปเลยนะครับผม เพราะว่า ถ้าแทนค่าไปปุ๊บ ตรงนี้ x จะเท่ากับ2 แล้ว2ลบ0จะเท่ากับ0 ซึ่ง อะไรก็ตามแต่หา0เราไม่นิยาม แล้วก็ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็เอา2ไปใส่ก็จะได้4นั่นเอง y เท่ากับ x กำลังสองเหมือนเดิม นะนี่คือเส้นตรงนะสมมตินี่คือเส้นตรง นี่ b และนี่ a โอเคมองให้เป็นเส้นตรงนะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมตินี่คือ3และนี่คือ1ความชันตรงนี้ก็ หาง่ายมากก็ เอา f ที่3ลบกับ นิ้ว แล้วก็ส่วนด้วย3ลบ1ก็คือการหาความชันนั่นเอง เผื่อใครยัง งงๆอยู่นะครับผมความชันก็ ไม่มีอะไรครับผม ความชันก็คือค่า y ที่เปลี่ยนไปในช่วงค่า x 1ก็คือว่า เอาค่า y อันแรกลบค่า y อันหนึ่งลบค่า y อันหนึ่งส่วนด้วยค่า x อันหนึ่งลบค่า x อีกอันหนึ่งนั่นเอง ก็จะได้ความชันออกมา เหมือน ประมาณว่าถ้าเกิดสมมติชัน2เนี่ยความชันเท่ากับ2ก็หมายความว่า ความชันเท่ากับ2ก็คือ2ส่วน1นั่นเอง เมื่อ x เลื่อนไป1ช่อง มันจะสูงขึ้น2ช่อง นึกออกไหม เมื่อมันเลื่อนไป1ช่อง มันจะสูงขึ้น2ช่อง ถ้ามันเลื่อนไปอีก1ช่องมันก็จะสูงขึ้นไปอีก2ช่อง มันก็จะกลายเป็น นี่คือความชันเท่ากับ2อันนี้ก็ f 3 3กำลัง2ได้9 f 1 1กำลัง2ได้1ก็จะได้8 8ลบ8ส่วน2ก็จะได้4โอเค อาจจะงงว่าให้ผมทำให้ดูทำไมนะ ทีนี้ผมจะสื่ออย่างนี้ ที่ผมจะสื่อคือว่า ถ้าตรงเนี้ย โอเคผมไม่กำหนดว่ามันคือตัวเลขอะไรนะ แต่สมมติผมเรียกมันว่า ตรงนี้คือ a และตรงเนี้ย สมมติว่ามันยื่นออกมา h ก็ตรงนี้ก็จะได้เป็น a บวก h แล้วทีนี้ ผมก็จะได้ค่าความ ชันตรงนี้ตรง AB เนี่ย A บวก h ลบ a ก็ได้ h ใช่ ทีนี้ ก็ไม่มีอะไรครับผม ทีนี้ที่ผมจะสื่อถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับ limit เมื่อกี้ไหมเกี่ยวแน่นอนว่าผมกำลังจะพาเข้ามาเกี่ยวนั่นเอง สมมติผมใส่ limit เข้าไป เมื่อ h เข้าใกล้0 a คือ1แล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็ใส่ อย่าเพิ่งใส่ limit ดีกว่า ผมต้องพูดให้เห็นภาพชัดๆ1บวก h ตึ๊ดตึ๊ด ก็จะได้เป็น h กำลัง2บวก 2h บวก1แล้วก็ลบ1ก็เหลือ 2h บวก h กำลัง2และส่วน h อีกก็จะกลายเป็น2บวก h โอเค มันจะได้2บวก h นะ เมื่อ h เท่ากับ2ตรงนี้ก็จะได้เป็น4ถูกไหม เมื่อ h เป็น1มันจะได้3เมื่อ h เป็น 0.5 มันเลยเข้าใกล้0เรื่อยๆนะ มันจะกลายเป็น 2.5 เมื่อ h เท่ากับ 0.01 มันจะกลายเป็น 2.01 เข้าใกล้0อีก h เท่ากับ 0.001 ก็จะได้เป็น 2.001 จะเห็นว่า h เนี่ย เข้าใกล้0เรื่อยๆ แสดงว่าเมื่อ h เข้าใกล้0เนี่ย เราจะสามารถเขียนได้ว่า เมื่อ h เข้าใกล้0เนี่ย limit ของมันเนี่ยจะเป็น2เพราะ ถ้า h เท่ากับ0จริงๆขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็น2ซึ่งมันยังไม่ถึงนะ ฉะนั้น limit ของมันก็เลยคือ2นั่นเอง